สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ ใกล้ตรุษจีนแล้ววันนี้เราจะมาทำขนมเทียนกันค่ะ เป็นขนมเทียนแก้วไส้เค็มนะคะ ไปเริ่มจากการทำไส้กันก่อนเลยค่ะ เราจะใช้ถั่วเขียวผ่าซีกแบบนี้นะคะ นำไปล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ ล้างน้ำแรกสีจะเหลืองแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราล้างจนกว่าจะใสนะคะ ล้างจนน้ำใสประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มนะคะ เพื่อย่นระยะเวลาค่ะ ถ้าเราใช้วิธีแช่น้ำต้องแช่ไว้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ แล้วถึงนำมาต้ม แต่วันนี้เราจะใช้วิธีลัดค่ะ เรานำไปต้มเลย นี่ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราปิดเตาได้เลยนะคะ แล้วปิดฝาหม้อด้วยค่ะ พักไว้ 1 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หลังจากพักไว้ 1 ชั่วโมง ถั่วก็จะบานเต็มหม้อแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อไปอีก 20 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็ต้มถั่วมาแล้ว 20 นาทีค่ะ จะพักไว้พออุ่นแล้วเดี๋ยวเรานำไปปั่นกันนะคะ ปั่นเสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องสำหรับทำไส้กันค่ะ และไส้เค็มของเราจะใส่หอมเจียวด้วยนะคะ ใช้หอมแดง 100 กรัม พอเจียวเสร็จแล้วจะได้อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนน้ำมันจากหอมเจียว เดี๋ยวเราจะนำไว้รองภาชนะที่จะใส่ไส้นะคะ ต่อไปไปโขลกสามเกลอกันค่ะ รากผักชีกระเทียม แต่พริกไทยเราจะใช้เป็นพริกไทยป่นนะคะ ตอนนี้พร้อมแล้วเรานำไปผัดกันเลยค่ะ ใช้น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เจียวกระเทียมกับรากผักชีให้หอมค่ะ จากนั้นใส่ถั่วเขียวที่เราปั่นไว้ค่ะ น้ำตาลทราย 100 กรัม พริกไทยป่นครึ่งช้อนโต๊ะ และเกลือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สุดท้ายใส่หอมเจียวลงไปค่ะ ระหว่างนี้จะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนในการผัดนะคะ ผัดจนกว่าจะแห้งแล้วล่อนออกจากกระทะแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอพักให้เย็นแล้วมาปั้นไส้กันค่ะ การปั้นไส้ปั้นขนาดให้เท่าๆกันนะคะ ลูกหนึ่งก็จะหนักประมาณ 15 กรัมค่ะ สำหรับสูตรนี้ก็จะได้อยู่ที่ 40-45 ลูกเลยนะคะ พอปั้นไส้เสร็จเราไปทำแป้งกันต่อเลยค่ะ สำหรับแป้งที่ใช้ในวันนี้จะเป็นแป้งมันสำปะหลังนะคะ แล้วก็แป้งเท้าค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะนวดด้วยน้ำ สำหรับน้ำจะใช้อยู่ที่ 240 กรัมค่ะ ทยอยใส่ลงไปนะคะ พอน้ำตาลละลายเข้ากันดีกับแป้งแล้วใส่น้ำใบเตยลงไปได้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำกัน2สีนะคะ คือสีจากใบเตยและสีจากดอกอัญชันค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ สำหรับดอกอัญชันก็ใช้สูตรเดียวกันเลยนะคะ และสูตรจะวางไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปตรงคำอธิบายค่ะ พอละลายเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปกรองก่อน ก่อนที่จะนำไปตั้งไฟนะคะ เสร็จแล้วนำไปตั้งไฟเลยค่ะ ใช้น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ระหว่างนี้เพื่อนๆต้องคนตลอดจนกว่าจะได้ที่ค่ะ พอสุกประมาณนี้ปิดเตาได้เลยนะคะ เราจะพักไว้พออุ่นๆแล้วถึงนำไปห่อค่ะ ระหว่างรอเดี๋ยวเราไปเตรียมตัดใบตองกันค่ะ ใบตองจะใช้2ขนาดนะคะ ขนาดใหญ่จะตัดเป็นรูปหยดน้ำแบบนี้ค่ะ และส่วนขนาดเล็กจะตัดเป็นรูปวงรีนะคะ จากนั้นเช็ดทำความสะอาดทั้งสองด้านด้วยผ้าชุบน้ำหมาดๆค่ะ ต่อไปไปดูวิธีใส่ไส้กันค่ะ ขึงแป้งขึ้นมาบางๆแบบนี้นะคะ จากนั้นใส่ไส้ลงไปค่ะ แล้วเราจะบิดดึงแป้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้ก็จะได้แล้วค่ะ เราจะทำในขณะที่แป้งอุ่นๆนะคะ ถ้าเย็นตัวลงแล้วจะทำให้ใส่ไส้ยากค่ะ เสร็จแล้วไปห่อใบตองกันเลยค่ะ ใช้ใบตองแผ่นใหญ่กับแผ่นเล็กประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วบิดเป็นกลวยค่ะ จากนั้นใส่ขนมลงไปที่กลวยนะคะ ทำตามแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆทำได้แน่นอนนะคะ นี่ค่ะจะได้ขนมเทียนทรงแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำอีกครั้งนะคะ ใช้แผ่นใหญ่ประกบแผ่นเล็ก แล้วบิดเป็นกลวยค่ะ จากนั้นใส่ขนมลงไปนะคะ แล้วพับตรงกลาง พับสองข้างเข้าหากันค่ะ ส่วนเกินก็พับเข้าไปนะคะ นี่ค่ะไม่ยากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ พอห่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันค่ะ ต้องรอให้น้ำเดือดจัดแบบนี้เลยนะคะ วางขนมลงไปค่ะ จะใช้เวลานึ่งประมาณ 30-40 นาทีนะคะ ตอนนี้ขนมก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เย็นเรามาชิมกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆหน้าตาสวยงามมากใช่ไหมคะ ขนมเทียนแก้ว ใบเตยและดอกอัญชันค่ะ สูตรนี้สามารถทำขายได้เลยนะคะ และเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ที่จะขายในเทศกาลตรุษจีน เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ และขอให้มีความสุขกับการทำขนมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ